Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Itipi so
bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสูทสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มีหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ผันผลัว สุวคนธกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาทั้งสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโวทกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมศานต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักษุจรัสวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุ ณ ข้าขอประนบน้อม ศิรกาวคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกลับทั้งนฤพาน ทรงญาณโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางครรไล นาคณะคาไทย ปฏิบัติปฏิยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจทอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอทูลอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
ทรงได้สาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พัชรา พบทรงคุณา นุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกวิลาไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
พาหุง
สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลัง อุทิตโคราชเสนมาลัง ทานาธิธัมมวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะสิทธิ นิจจัง
ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ
วิสุทธศาสดา ตรัสรู้ อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสพหุพาหุวิชาวิชิตขลัง ขีคีริเมขลปะทัง คชเหียมกระหึ่มหาญ แสนเสกสราอุทปดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนราน ลุมพลพหลพยุหปาน พระสมุทรนองมาร หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหลพยุหมารามเลืองมาลายสูร ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะน้องมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรอรัสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ ชลเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตผาน อริแม้นมุนินทร